มันจะบวกกับเอกไอ้สัตว์
ไอ้ทำให้
โอ้โห
อืมโชว์ไม้ทำให้
ใช่
เดี๋ยวใจเย็น ขาอ่อนแล้วขาอ่อน โอ้เก่งในโผล่เลย โอ้โห
เอออะไรวะ
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนตรงนั้นได้ป่าวะ บนเคตรงนู้นเห็นป่ะมันมีบันไดปีนขึ้นไปเนี่ย
จะลงยังไงไม่ให้ร่วงอ่ะ ประเด็น ไอคนนู้นนี่หนัก
มายัง ไอ้ยังมีย่องมา
กระดึ๊บอยู่
แล้วเสียวขาขนาดนั้น
ไอ้อย่าเกลียดนะเว้ยอย่าเกลียด
ห้ามขยับ ไอ้เบิร์ดห้อยขาทำไมข้างหนึ่ง
เฮ้ยทำไมขาก็ลงข้างล่าง
ห้อยขาข้าง เอาละครับ
ก็มัน
โอ้โหเดี๋ยว
มันเสียงดังเลยวะ
เสียงดังไปเนี่ย
ตะโกนทำไม
แล้วต่อพบกับตกตึกเดอะซีรีส์ใน part ที่เท่าไหร่ครับผู้ชมครับ
8ครับ8
part 2
รีบไปไหนวะ
รีบไปไหน
ตอนนี้เราอยู่บนตึกที่เตี้ยที่สุดนะในเมืองนะครับ
เตี้ยเหรอ
โอ้โหกว่าจะเดินมาตรงนี้ได้เสียวขามาก
จริงๆ ขาสั่นมาก
แล้วดูคุณเบิร์ดห้อยขาข้างหนึ่ง
โอ้โหเปิด ลองเปิดโอ้โหเปิดหมด FPS ที่กูขนลุกเลย
ไหนลองเปิดดิ
วันนี้เราจะ Be My Valentine นะฮะ
โอ้โห
เขาเรียกว่าโหมดที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวคิดชื่อไทยไม่ทัน
หมดสายสัมพันธ์แห่งความรัก
โหมดที่
ได้
ความตายเท่านั้นที่จะพรากเราสองคนออกจากกันนะครับผม
โอ้ความตายนั้นด้วยนะ
ต้องความตายเท่านั้นด้วยนะครับ
อ๋อ พี่ไม้
โอ้ยการล้ม ไว้ลงล่วงอุ้ยตายโหงแล้วดิ
โอ้
ขึ้นยังไงล่ะเนี่ย
โหยไหม
โหมดเกมนี้นะฮะชื่อว่า Till Death Do Us Apart นะครับก็เป็นโหมดที่
ครับ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะอยู่ทีมเดียวกันนะครับ
แต่จะอยู่หรือเปล่าวะ
เหมาะกับวันแห่งความรักนะฮะ
เออ
แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับถ้าเกิดใครตายไม่ได้คนหนึ่งก็ตายทั้งคู่นะ
โอ้
แหมบอกกับเทศกาล
โอ้ตายทั้งคู่เท่ากับว่าพานี้จะมีคนตก2คนดิ
ถูกต้องครับ
โอ้โหงั้นไปเลยครับไม่รอครับ
โอ้
ก็
อุ้ย
อ้าวโอ้โห
อยู่ทีม
น่ารักว่ะ
ไอ้เหี้ยเกี่ยวอะไร
ทำไมต้องเป็นชุดนี้ด้วยเนี่ย
กูไม่รู้
ขอโทษครับผมขอย้ายทีมได้ไหมครับ
ไม่ได้เขาสุ่มมาให้แล้วเนี่ย
ดูหน้าไอ้ไม้ด้วยกระชุดมันเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยน่ารักออก
โอ้โหแม่ง
แล้วชุดโอ้เขาแบ่งชุดมาให้เลยชุดโคตรอุบาท
ชุดแม่ง
ชุดอะไรวะเนี่ย
ตัดอ้อยแป๊บเนี่ย
ตัดออก ชุดกูน่ารักสุดแล้วอ่ะพจมาน
โอ้รับไม่ได้
เป็นคนพจมานเลยอ่ะ
อันนี้กดบอกว่าห้ามใช้ปืนใช่ไหมฮะใช้แต่อาวุธ
ไม่ห้ามใช้ปืน
แต่ ห้ามใช้ปืนนะ
เอาวะ
อ่ะ
ไม่ออกแนวบอกว่าพวกมาเฟียอะไรอย่างเงี้ย
ชุดอุบาทมากอ่ะชุดแบบ แล้วหน้าตากูเป็นอะไรเนี่ย ตายเถอะ เอาแล้วมันมี
ห้ามใช้
โอ้โหมีแต่มือ
แต่หมัดด้วย
งั้นหมัดมาเลยหมัดมา
มีแต่มือ มื
ตายยากดี
อว่ะ
พี่เบิร์ตเราต้องไม่ใช่พี่เบิร์ตนี่หว่าพี่กิต
อะ
เราต้อง stick together รอเหยื่อรอเหยื่อ
เราต้อง stealth เปล่า
ที่รัก
เราอยู่แล้ว
ที่รักอย่าเพิ่งรีบนะ
อะไรวะ
ที่รัก
ที่รัก
ที่ละ
ที่รักไหม
พี่กิตอย่านั่งนะหมอมันออก
ไอ้ออก
หมอเต็มหน้าเลย
อะไรกันวะ
วอออกได้เหรอ ไหนดูดิดูดิ
ก็ใส่กระโปรงดีกว่าเรานั่งยอง
เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดไปเลยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดมา
อะไรวะ
ต่อยพวกเดียวกันก่อนเลยได้ไหมเนี่ย
ดูวอดูวอ
ต่อยได้ดิยา
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเขาอยู่นู้นเขาอยู่นู้น
โอ้ต่อย
เฮ้ยเบิร์ดจะล่วงดิ
เอ้ย
ไอ้ลุม
เบิร์ดเบิร์ดไปก่อนเลยอ่ะเบิร์ดไปก่อนเลยอ่ะ
เอ้ย
ไอ้กิต
ไอ้
ไอ้ที
โดนลุมโดนลุมอีไม้
ลุ
ไปก่อนแล้วไปแล้ว
เอ้ย
มุบ มุบ มุบ
ม
ปุ๊บ
ลงโอ้ยลง
เอ้ยเอ้ย
นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
เชิงมวย
โอ้ย
ไอ้ต่อยดิวะ
เชิงมวย
โอ้ยโอ้ทำไมกูเหนื่อย
เอ้ยล้ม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 
เชิงมวย
ล้มล้มล้ม
เออ
ล้มล้ม
เออ
ล้ม
ไอ้กิน
ไอ้
โอ้ยทำไมมันไม่ลงสักทีวะโอ้
ล้ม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 
เออ เออ เออ
เอาเสื้อมา
ไอ้ลุกขึ้นมา
ตายแล้ว ยังไม่ตายเหรอ
เออเออ
ตีสอง
โอ๊ย
เออ
เฮ้ยตายวะยังไม่ตายเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเปลว
ตีสอง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เออ เออ
พี่เบิร์ดโอ้
อึ๊บอึ๊บโอ้ อะไร
พี่เกต
ลบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้เดี๋ยวอยู่นี่
โอ้ทำไมมันตายยากจังวะไอ้เหี้ยโอ้ย
จ
โอ้ย
ตายยังวะ
อีไหมช่วยกู กูโดนลุมโอ้ย
พี่ไม้ไปไหน
มึงออกมาจากวงตรงนั้นสิวะ
กูจะตายแล้วโอ้ย
พี่ไม้แม่งโคตรทิ้งผัวเลย
เออเออ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วหนึ่ง
อะไรวะ
ตายตาย
ก็
เฮ้ยปักไอ้
กูยิงตัวตายอยู่
เฮ้ยมันมีปืนมันมีปืน
ไอ้กูยิงตัวตายไอ้เนี่ย ไม่ให้กูยิงตัวตายเลย
โอ้
โอ้ มันจะตายกัน จดคะแนนก่อนโอ้เสียงแหบ
คนมั่ว
ที่รักทำไมไม่ช่วยเรา
มึงใกล้ตายมึงก็หนีออกมาก่อนสิวะ
โดดน้ำหนีเฉยว่ะ
โอ้โคตรแย่
เป็นผู้ชายปกป้องผู้หญิงดิเราอ่อนแอบอบบาง
โอ้ย แล้วชุดแม่งโคตรเข้าเลย
Stealth stealth stealth
เดี๋ยวไหม
เฮ้ย
กูเห็นชื่อแล้วแต่ว่า
stealth
เห็นแล้ว
อะไรกูเห็นชื่อแล้ว
ไป
ชื่อ
stealth ลงน้ำ
stealth ในหนัง
มา
เฮ้ยมาต่อยในน้ำต่อยในน้ำ
เฮ้ยลงน้ำไป
ต่อยในน้ำต่อยในน้ำ
ลงน้ำไป ลงน้ำไป ตื้อมัน
สงกรานต์
ไอ้ ไอ้ไปหนี
ต่อยไม่โดนเลย
ทำไมไม่โดนวะ
เฮ้ยลุมมันลุมมัน
โอ้ โอ้วิ่งขึ้นแล้ว
ลุมมัน
โอ้เจ็บ
ลุมมัน
จ้าจ้า
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไปไหน ไปไหน
นี่ต่อยโดนจริง
ไอ้ทีมัน
ลัก
เฮ้ย
ลักลงแม่น้ำ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บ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 
ลักลงแม่น้ำ
เฮ้ย
เจ็บ
หลังจากที่บางประกงเนี่ย
ต่อยพี่ไม้ดีกว่าพี่ไม้
อะไร
เอา
ลุมลุมลุม
โอ้
โอ้ย
ลุมลุมลุม
โอ้โอ้
ลุมเตะ
ไม่ต่อยวะ
เอาไอ้บอสระวังเอาบอส
อย่าล้มอย่าล้ม
บอสระวังบอสระวังบอสระวัง
มันเอื้อ
โอ้ย
เออลุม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 
ที่รักตบมันสิคะ
ลุมลุม
หนีก่อน
ที่รัก
เฮ้ย
เอาซะเซเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุมลุมลุม
โดน
นี่แน่
ไปไหนแล้ววะ
นี่
อยู่บนอยู่บน
นี่
เฮ้ย
อยู่บนอะไร
ลงพัก ตกท่าไปตกท่าไป
ปัดมวย
ไอ้เรา
ไอ้ลงไม่ลงไม่ลงตก
จะตายแล้วตายแล้ว
ไปไหน ไปไหนแล้วมานี่ก่อน
เฮ้ยดีไหมวะ
เอกไปไหนเอกไปไหน
เอกแม่งหนี
เอก
จะตายแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้
ทางตันจะมีทางตัน
ย
จะตายแล้ว
ได้ไงวะ
ไม่
ไม่เฮ้ยมันจะฆ่าตัวตายมันจะฆ่าตัวตายเฮ้ยมันจะฆ่าตัวตาย
ไม่ยิงไม่ยิง ไม่ยิง
เฮ้ยมันจะฆ่าตัวตาย
ไม่ยิงใจไม่
ฆ่าตัวตาย
โอ้
แม่งไม่เปิดโอกาสฆ่าตัวตายเลยอ่ะ
เห็นว่าเวลาตายแล้วมันจะยิงตัวตายใช่ปะ
เออ แล้วไม่เปิดโอกาสกูฆ่าตัวตายเลยอ่ะ
แบบที่รักตายแล้วตายตามไปเหรอ
เอออย่างเงี้ยเออ
เออมันจะตายตามเลย
พี่กิตไม่ช่วยผมอ่ะ
ช่วยวิ่งไล่ตามตาไม้อยู่ไง
กดอันนี้ห้ามหนีออกรถที่นอกรถเมล์
พี่กิตมาเร็วมันมาแล้วพี่กิต
เฮ้ยต่อย FPS เปล่า
เอฟเหรอ
ปวดหัวที่มา
เฮ้ยโอ้ยมา
เอ้ย
ตัว
เข้ามาที่รัก
อุ๊บตัวตัวตัว
เฮ้ย
ช่วยหน่อย
ตัวตัวตัว
FPS ไอ้จ้วงไป
ตัวตัว
โอ้ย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 โดนทิพโอ้ย
จ้วงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตัวตัว
เฮ้
เฮ้ยลุมลุมลุม
ย
ไม่ต่อยเนี่ย
ลุม ลุมลุม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุมลุม
เฮ้ย
ลุม
โอ้ยอัด
โอ้ยโอ้โหเจ็บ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 
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บ
โอ้โอ้
มันเกิน
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้
โอ้ย
เหนื่อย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 
เฮ้ยไม่หลบอ่ะ
อืม
ไม่หลบ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเออ
เฮ้ยเรา เอาเอาคืนเอาคืน
เออ เออ
ไป
เออ
อู้
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้บ้า
เฮ้ยออก
โอ้จะตายแล้วโอ้ยไม่ยอม
ตาย
ไม่ยอม
เฮ้ย
ไอ้เอกตาย
tag team tag team tag team
ไอ้
ได้ไงวะ
ไอ้
อยู่ทำไมนะ
ไอ้เอกตาย
โอ้
เออ
เอกตาย
นี่เอานี่เอา
เอกตาย เอกตาย
นี่ไง หลบไป
โอ้
นี่สุด
เอก
โอ้
ยอด
ตาย
เชิงมวยเชิงมวยเชิงมวยเชิง
เฮ้ย
เอกตาย
อ้าว
โอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
เอกตายเอกตายตายแล้วตาย
เอ้ย
เอ้ย เรียบร้อยเอ้า
เอ้ย
ทำไมฆ่าตัวตาย
ใครยิงปืน ไปเราเป็นคู่ผัวเมียมหาการ
คูบี
เฮ้ยมาเลยนะครับบอส
บอลทูมอนบอล
เฮ้ย
เดี๋ยวจะยิงไปไหน
โดนน้ำหนีเฉยเลย
ลงไปไหน ไปตาม
ตาม
ไปไหน
เฮ้ย
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นี่อะไร
เดี๋ยว
เหมาสอง
โอ๊ย
พี่จะตายว่ะ
มัน
ต่อยไม่
พี่จะ
ต่อยอะไร
โดน
ตายว่ะ
กันวะเฮ้ย
โอ๊ย
ไอ้ปั๊บ
ต่อยยากจัง
ไปมันจะ
มันต่อยอะไรกันวะเฮ้ย
ต่อย
โอ๊ยมันกวาดต่อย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 กวาด
ลุมมัน
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
กวาด
เฮ้ยลบ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งหนีว่ะ
ไม่ไหวแล้ว
จ้วงกันมา
ลุม
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนี
ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมเดี๋ยว
หนีว่ะ
ไม่โดน
ไปไหน
เอาไปไหนแล้ว นี่ไง ต่อยก็ไม่โดน
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เอาไป
คุณกินมาแย่ เฮ้ย
เฮ้ยลบ
แล้ว
บวกดิวะ
เฮ้ย
บวก
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยเฮ้ยส่วนเฮ้ยโอ้
เฮ้ย เอ้า
โอ้โหแตก
ลบ จวง
ไอ้
โอ้ยนี่กันนี่กันนี่กันนี่
โอ้ยโอ้ย
ลบหนีไปไหนวะ
เฮ้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
อะไรหนีไป
พี่เบิร์ด โอ้ นี่ไงพี่เบิร์ดพี่
โอ้ย
เฮ้ยบอลตู้บอลตู้
เบิร์ดอ๋อ เปิดไอ้อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม
เฮ้ย
มีต้นไม้เนี่ย
อะไรกันวะ
สวนสวนอ๋อลุงเบนลุงเบนลุงพี่เบิร์ดลุงพี่เบิร์ด
โอ้ยกูจะตายแล้วโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยที่รักช่วยด้วยโอ้ยว่ายน้ำ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ที่รักเชียว
เฮ้ยฝั่งเบิร์ดจะตายแล้ว
หนีลงน้ำเลย
โอ้ย เอ๊ะแกทำ
ไปไหนล่ะ
ที่รักที่รักหนีก่อนโอ้
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเอาตายเฉย
ตายคาพุ่มไม้ไว้
โอ้
ต่อย FPS
เอพี
เฮ้ยเอพีผมลองไปแล้วในรถเมล์ว่ะแม่งมันดีว่ะ
เฮ้ยต่อย FPS เลยมา FPS ทุกคน Cloverfield
โคเวอร์แล้วมันมองอะไรไม่เห็นเลย มีคนมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มีดักมีดัก
ทีม
โดนน้ำอีกแล้วว่ะ
จอสั่นโอ้ยจอมันสั่น
หลัง โอ้หลัง
เบิร์ดลงน้ำมาเบิร์ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมที่รักอยู่ไหน
อัดเข้าไป
ดูกูโดนน้ำไปแล้ว
ที่รัก
ไอ้อยู่ไหนวะ
อีก ไปไหน
โอ้ย
ใครตามเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยว
น้ำตีมันอ้าว
เฮ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้ยยังเราโอ้ย
พี่เบิร์ดไปไหนพี่เบิร์ด
ไหนวะกูมึนมองไม่เห็น
พี่เบิร์ดไปไหนพี่เบิร์ด
โอ้ยอย่ามายุ่งกับเราโอ้ยอุ้ย
เฮ้ย ไป อุ้ยไปไปอ๋อเจ็ด
เฮ้ยมา
ล่วงเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยอย่าลุมอย่าลุม
ทืบมันทืบมัน
เฮ้ย
กูหาอะไรไม่เจอเลยหาอะไรไม่เจอ
พี่กิตไปไหน
เฮ้ยอยู่หลังเนี่ย
อีไม้มึงไปไหน
นี่ไงพี่ไหมพี่ไหม
กูหาอะไรไม่เจอ
เฮ้ย
กูหลอนหน้าพี่ไหมที่ไหมเปิด FPS หน้าโคตรขับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไงนี่ไง
โอ้ย
เฮ้ย
พี่เบิร์ด
นี่นะ
โอ้ยโอ้ยอย่าลุมกู
เฮ้ยอย่าไปลุมดิ เฮ้ยนี่แหละนี่แหละ
ทำไมหัวมันหมุน
อะไรวะ
เฮ้ยหนึ่งว่ะเฮ้ยโอ้สุดยอด
โอ้
ไอ้เหี้ยโคตรปวดหัว
โอ้
ไอ้รอบแรกเราชนะว่ะ
เวลอัพเลย
โอเคมาใช้ปืนนะ
คราวนี้เปลี่ยนเสื้อส้มมีเกาะด้วย
โอ้โหชุดไอ้ไม้นี่แม่งเขียวขจีชิบหายเลยเนี่ย
เขียวขจี
โคตรเขียวแล้วเข้ากันได้มากยี่โคตรพจมานเลย
ดูหน้าด้วย
โอ
พจ้มาน
ปืนมาเฟียเลยอ่ะ
ทำไมชุดนี้มันใส่แล้วตูดใหญ่จังวะ พี่ป่าย
อุ้ยเอาหมด FPS ก่อนที่ไหน
เฮ้ยหูเสียวหัวเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมีระเบิดด้วยเราระเบิดปลาดีกว่า
เฮ้ยมาแล้วคนตรงนู้นมาแล้ว
ระเบิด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 
ไหนวะ
เรียบร้อย
อันนี้เล็งได้หรือห้ามเล็งวะ
ห้ามเล็งห้ามเล็ง
ห้ามเล็ง
กดคลิกซ้ายเดียวนะ
ห้ามเล็ง เฮ้ยไป
เฮ้ยไปเอกวางไปวางไป
โอ้ยระเบิดด้วยวะ
จับอะไร อย่า พี่เป็ด อ๋ออย่าพี่ไม้อย่า
เฮ้ย
อย่า
กูยิงจ่อมึงเนี่ย
พี่ผมไม่บอกอ่ะ พี่เกมผมไม่บอก
อะไรวะ
เฮ้ยเสร็จแล้วเว้ย
เฮ้ยโอ้โหตายเลย
ฆ่าตัวตาย
ไปเก็บปืนไรเฟิลได้
ทำไมยิงจ่อแล้วไม่ตายวะ
โอ้ ต้องปืนพกอ่ะ
เป็นพกมา
มันใช้กระสุน
จะ มีลุ้น
พลาสติกป่ะวะ
พลาสติก
สุด
กระสุนพลาสติก
อุ้ย
ไม่ตาย
ไปจะจับ
เฮ้ย
ไป
ยิงลบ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 คุณเก็บคุณเก็บลบ
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
เฮ้ยช่วยกูยิงหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยวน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 ตาม
ไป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 เอาหมัดต่อยนี่แหละ
โอ้
ไป
ตบตบ
เฮ้ย
โอ๊ย
เหี้ยโดนเลยวะเนี่ย
ตัด
โอ้ยไอ้จ่อยิงเลย
ตบ ตบไม่ตามปืนตบ
เอาปืนตบ
ตบ
ตบ
ตบ ตบตบ
ทำไมเอาปืนตบอย่างงี้
ก็ไม่ได้ห้ามปืนตบ
โอ้แล้วปืน ตบอย่างรัวเลย
แล้วอย่าลุกปุ๊บโดนตบลงไปปั๊บเลยว่ะ
เออ
โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาฝั่งนู้นมาแล้ว
ไป ไป อ่ะอย่า
ยิงก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยเฮ้ยลบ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 
ปืนตบปืนตบนี่ปืน
โอ้ย
เฮ้ย
ตบอ่อน
โอ้ยลบลบลบ
ยิงครับยิงครับยิงครับ
ซ้ำซ้ำ
ไอ้
ไอ้
ซ้ำ
ลุกลุกลุกนี่
เฮ้ยอย่ายุ่งนะ
เ
เฮ้ยยุ่ง
ปืนตบ
ไอ้ลุกลุก
อะไรเนี่ย
อะไรวะ
ปืนตบ เอาตีไง
โอ้ยโอ้โห
ห้ามลุกห้ามลุกห้ามลุก
ตบตบตบ
อะไรวะ
อะไรวะ
เฮ้ยห้ามลุกห้ามลุก
ทำไมมันตบแรงจังวะ
ปืนตบไม่เอาแรงกว่ายิงอีกนะ
ตก ตกแล้วลงไปนอนเลย
แล้วแม่งตัวตบทีล้มเลยนะเหี้ย
ไอ้
ตบก่อนได้เปรียบอ่ะ
ที่รักเรา แมตช์นี้เราห้ามให้มันชนะนะ
เราต้องวางแผนดีๆนะ
เออ
เฮ้ยผมเตรียมน้ำมันแล้วอ่ะเตรียมไฟเผาแล้วอ่ะ
มันจะเผาเหรอวะ
น้ำมัน
เฮ้ยเยอะนะ
พี่กินปาระเบิดพี่กินปาระเบิด
มันระเบิดเลยเหรอ
ปาระเบิดอะไรระเบิด
เอาไป
ไม่ลง
เอาไปก็ไม่โดน
เอาไม่ข้างหลังวะ
เอ็ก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 
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เฮ้ยตบตบเออ
เฮ้ยเต็มหนึ่งเต็มหนึ่ง
เฮ้ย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 
เซตหนึ่งเซตหนึ่ง
รับซ้ำซ้ำ
โอ้ยโอ้ย
นี่ โอ้
เอาไอ้ทำไมเอกมันลุกขึ้นมาได้วะ
แล้วทำไมมันโอ้โห
พี่ไม้อย่าพี่ไม้อย่าพี่ไม้
ยิงไหลเหรอ
โอ้
โอ้ย
โอ้
นี่ไง
ย
พี่ไม้ได้ก็ยิงจังเลยนะ
ตบหน้ามันตบหน้ามัน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่า
นั่นแหละ
หนีกันแล้ว
เฮ้ยเอาคืนไหม
ไอ้ตัวเอ็ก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 เย้ไม่เอา
ม้วนด้วยม้วน เฮ้ยเอา
อย่า
เฮ้ยโอ้โห
พี่ไม้พี่ไม้
เฮ้ย
ตบ
เอา
ตบ
เฮ้ยต่อไป
นี่ไง
เฮ้ยเอ็ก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 
ต่อไป
นี่ไง
ตะวันตะวัน
หนึ่งลูกสอง
อ้าวกูตาย
อะไรวะ
อะไรวะ
ผมเมื่อกี้เกือบช้นะแล้ว
โอ
เฮ้ยเราไม่ยอมอ่ะ
หกล้มคุกคานเท่าไหร่
อ้าวจบแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
เราชนะเหรอ
เราชนะอะไร
อ้าวแพ้วะ
ดีดกีตาร์อยู่เนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ย
เฮ้ยเราต้องล่าทางไหนล่าทางไหน
เราตรงนี้ได้เหรอ
ต้องโดดลงตรงนี้
โอ้
เอารีบไปไหนอ่ะ
ไม่มีลม เฮ้ยมีร่มมีร่มโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยทำอะไร รีบอ่ะ
ทำไมรีบอ่ะ
มันจะเล็บล้อ
คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ
ครับผม
อันนี้เราจะทำการราดน้ำมันนะแล้วก็จุดไฟนะครับแล้วก็ให้ทั้งพี่ไม้และพี่เบิร์ดนะครับวิ่งทะลุไฟแล้วก็กระโดดลงตึกนะครับ
เป็นการเผาให้เกรียมก่อนที่ไปบดข้างล่างใช่ไหม
เย็บ
ใช่ครับเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรนะถ้าเกิดเห็นลูกเล่น GTA ใช่ไหม
เออเผาทิ้งเลย
เผาทิ้งเลย
เผาทิ้งเลย
เอาทิ้งเลย
เผาทิ้งเลยไม่ใช่แค่ทิ้งนะเผาทิ้งเลย
โอเคอ่ะเผา อุ้ยเบิร์ดมาเบิร์ด
โอ๊ยไปสินะ
เบิร์ดไป
ไปตีแล้วไปตีแล้วไปตีแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ด้วยนะ
เฮ้ยมีกลางร่มอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยใครกลางร่ม
ทำไมกูไม่โลก
อ่ะพร้อมไหม
พร้อมครับ
เดี๋ยวพี่
พร้อมไหม
กิตจุดไฟนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวผมนับ3 2 1
อ่ะ รอไฟเผาก่อน
อ่ะ
โอ้โห
นี่ติดแล้ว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 
โอ้
โอ
เดี๋ยวโอ้
้
เฮ้ยฝั่งตีร่มอ่ะ
ไอ้เบิร์ดกลางลม
เฮ้ยฝั่งกลางร่มอ่ะ
ไอ้เบิร์ดกลางลม
อีกแล้ว
เฮ้ยไปไหนวะไหนวะคนกลางร่มไปไหนวะ ตายแล้วว่ะ
ตายคู่
ไอ้เบิร์ดกลางลมเฉย
พี่กิต
ตาย โอ้
โอ้แย่ว่ะ
มันติดลมเมื่อกี้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
ผมเมื่อกี้แม่งโคตรเสียวเลย
เผาตัวเองไหมวะ
ฮะ เผาไงเผาทิ้ง
เผาตัวเองทำไมวะประท้วงอะไรเนี่ย
อะไรนะ
ประท้วงอะไร
ประท้วงไงเผาทิ้ง
เออ โอ๊ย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 อย่า
อุ้ย โอ้ย นะครับ เจอกันใหม่ part หน้าผมจะเอาไอเอกตกตึกมึงยังไม่โดนคนเดียวเลยเนี่ยรู้สึก
อ่ะ เอกยังไม่โดนคนเดียวเลยว่ะ
เออโคตรแย่เลย
เฮ้ยรอบต่อไปต้องเอาเอกลง
part หน้าลุมเอก
part หน้าเราต้องวางแผน3
ให้ได้
คนให้แบบว่าเอาเอกตกคนเดียว
เดี๋ยว